ค่ะ นี่เลยอยากจะถามเลย วันนี้นะคะเราอยู่กับ Ten Feet Tall นี่ก็คือชื่อ ชื่อวงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Ten Feet Tall ครับ
อา อยากรู้มาก ๆ ว่ามีที่มาที่ไปยังไงคะ
เอ่อ ที่มาของวงก็
ค่ะ
รวมตัวกันตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยแล้วครับ เอ่อ พวกเราเรียนที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหิดลครับ
อืม อา เรียนเกี่ยวกับดนตรีเลยใช่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็รวมตัว
อา
ครับผม ก็รวมตัวกันตั้งแต่
รวมตัวกัน ค่ะ
มหาลัยเลย แล้วก็ทำเพลงด้วยกันมาตั้งแต่ตอนปี ส ปี หนึ่ง ปี สอง เลยครับ จนถึงทุกวันนี้ครับ
อา ก็คือเดี๋ยวอันดับแรกเราอยากจะรู้ว่าที่มาที่ไปทำไมเป็นชื่อวงนี้ แล้วก็ อ่า ให้แนะนำตัวแต่ละคนก่อนก็ได้ค่ะว่าใครทำอะไรบ้าง
อ่า ขออนุญาตแนะ แนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับ ผมกายนักร้องนำครับผม
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อริวครับเป็นมือกีตาร์ครับ
ครับสวัสดีครับชื่อมีนครับเป็นมือกีตาร์อีกคนครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็
สวัสดีครับผมแบงค์ครับเล่นเบสครับ
อา มีสมาชิกทั้งหมด สี่ คนนะคะ แล้ว อะ กลับมาที่ชื่อวงสงสัยมาก
โอ้
ค่ะ ยังดีเลย์อยู่ไหมเอ่ย?
ชื่อวง เอ่อ
ค่ะ
เลือกใช้ชื่อนี้เพราะว่าตอนนั้นก็ต้อง ต้องคิดชื่อวงนะครับ ก็เลยไปช่วยกันหามา
ค่ะ
แล้วก็ไปเจอ
อา
คำว่า Ten Feet Tall
ค่ะ
แล้วก็ชอบกันเพราะว่ามีความหมายที่ ที่ดีครับ มันแปลว่ารู้สึกดีที่สุด
อา เป็นความรู้สึกดีที่สุด
ก็เอามาคุยกันในวงว่า เฮ้ย ชื่อนี้คือดีเลย ชอบ ทุกคนชอบ ก็เลยเป็นชื่อวงครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือตั้งแต่ก่อตั้งวงตอนแรกก็ใช้ชื่อนี้เลยใช่ไหมคะ?
อ๋อ ยังไม่ใช่ครับ ตอนตั้งวงเป็นชื่อแบบสะเปะสะปะอยู่ครับ
อืม
ยัง <chuckles>
อ๋อ อันนี้พอมีแบบว่าทำเพลงจริงจังมีค่าย แล้วก็แบบชื่อก็ได้ชื่อนี้มา อืม และนี่ก็คือที่มาที่ไปที่เป็นความสงสัยมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็เห็นว่าวงเนี่ยมีดีกรีการประกวดด้วยใช่ไหมคะ ได้แชมป์จากอะไรมาคะ
ใช่ครับ เอ่อ
อา
จากการประกวดรายการ Monster Hunter ของค่ายครับ แล้วก็
อ้อ
แล้วก็ ช ชนะเลิศ แล้วได้มาทำงานกับค่ายครับผม
อ๋อ ต้องไม่ธรรมดานะ ชนะมาเนี่ย ใช่ไหม เพราะว่ากรรมการมีใครบ้างคะ
<chuckles> ขอบคุณครับ
ค่ะกรรมการมีใครบ้าง
อะไรนะครับ?
กรรมการที่แบบตอนที่ประกวดเวทีนี้มี มีใครบ้างคะ
เอ่อก็มีคุณ Simon Henderson แล้วก็พี่บอล อาทิตย์นานาครับ
อา อ๋อ ก็คือเจ้าของค่ายใช่ไหม
ใช่ ๆ ๆ
โอเค วันนี้นะคะ Ten Feet Tall เนาะ ก็มาพร้อมกับเพลงที่ชื่อว่า จางหาย
จางหายครับ
อาเป็นมาเป็นไปยังไง
ใช่ครับ เป็นซิงเกิลใหม่ของพวกเราครับ
อ่า เป็นซิงเกิลใหม่ ซิงเกิลแรกเลยไหมคะ หรือว่าเคยมีก่อนหน้านี้ไหม?
อ๋อ ไม่ใช่ซิงเกิลแรกครับ เป็นซิงเกิลแรกที่ เอ่อ ร่วมงานกับค่ายครับผม
อ้อ
จริง ๆ เรามีทั้งหมด
ค่ะ
สาม เพลงก่อนหน้านั้นมาครับ
อืม เพลงนี้ก็เลยมาร่วมงานกับค่าย ชื่อเพลงว่า จางหาย เห็นบอกว่ามีกลิ่นอายความเป็น เป็น J-Pop ใช่ไหมคะ?
J-Rock ครับ J-Rock
อ๋อ J-Rock นะคะ อา ยังไงคะ?
ครับผม เอ่อก็มีสมาชิกคนหนึ่งเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น
หมายถึงยังไงบ้างเกี่ยวกับเพลง
ครับ
อา คนไหนคะ ยกมือ
พี่ลองทายได้ไหมครับ
<laughs>
<chuckles> เมื่อกี้ชื่อริว ใช่ไหม ริวอิจิเสื้อดำ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อาก็คือ
ใช่ครับ
อะฮะ ก็คือเป็น เป็นมือกีตาร์ด้วย เป็นลูกครึ่ง ก็เลยมีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นใช่ไหมคะ?
คือจริงๆไม่ได้ตั้งใจให้มีกลิ่นอายนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นด้วยความที่ติดนิสัยที่ที่เราเนี่ยชอบฟังเพลงแบบเพลงญี่ปุ่นมาตลอดตั้งแต่เด็กเลยอะครับก็เลยแบบว่าเวลาพอเล่นกีตาร์แล้วเหมือนเหมือนมันออกมาโดยไม่รู้ตัวครับผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ
อ้ออืม อ๋อ อะฮะ ก็เลยแบบเอามาใส่ในความแบบเป็นวงของเราเลยด้วยใช่ไหมคะ? แต่ก็จริง ๆก็ไม่ได้นิยามตัวเองว่าเป็น
ใช่ครับ
J-Rock ใช่ไหม หรือว่านิยามก็ ด้วยความมีกลิ่นอายก็เลยแบบโอเค ทำไปทางนั้นแล้วกัน ประมาณนั้นไหมคะ?
ก็จริง ๆ เราก็ทำ ถ้าพูดให้กว้าง ๆ ก็คือเราทำเพลงร็อกแหละครับ แต่ว่า
อา
มันบังเอิญด้วยความไม่ตั้งใจอย่างที่ริวบอกครับ เลยเกิดเป็น
อา
แนวนี้ขึ้นมาครับ
เป็นกลิ่น
ครับผม
อืม อะ ค่ะ พูดถึงเพลงจางหาย หรือว่า No Way นะคะ เนื้อหาของเพลง ของเพลงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง?
เนื้อหาของเพลงก็ตามท่อน Hook ของเพลงเลยครับ ก็
ค่ะ
เจ็บจากความรักมา แล้วก็เชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งมันจะหายไปครับ
อืม แล้วเป็นมีใครเป็นคนเขียนเนื้อเพลงนี้คะ?
ครับผม อ๋อ ผมเองครับ
อา แล้วช่วยกันแบบเกลาเนื้อเพลงไหมคะ หรือว่าเราเขียนคนเดียวเลย?
ก็จริงมี มี มีพี่ทีมเขียนช่วยด้วยครับ ส่วนมาก พาร์ตพาร์ต
อืม
เนื้อเพลงจะเป็น จะเป็นผมเสียส่วนใหญ่นะครับ
อ๋อ แสดงว่าเราถนัดเก็บ เขียนเนื้อเพลงด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ทางแบบร่วมงานกับใครบ้างอะคะ
ครับ
ผู้ใหญ่ของค่าย อะไรอย่างงี้ไหม?
ร่วมงานกับคุณไซม่อนครับผม แล้วก็ริชาร์ด ลูกชายคุณไซม่อนครับ
อืม โอ้
แล้วก็อีกหลายคนในในค่ายครับ
ก็คือคุณ อะฮะ เป็นประสบการณ์ที่ดีไหมคะ ได้ร่วมงานกับระดับนี้ อะไรอย่างงี้
ดีครับ ทำให้เรามีประสบการณ์ มี เอ่อ มีการพัฒนาในทุก ๆ ด้านน่ะครับ
ค่ะ
ครับ ก็โตขึ้น
อืม
ทำให้โตขึ้นด้วยครับ
อือฮึ ก็ได้มุมมองเนาะจากมืออาชีพ
ครับผม
อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
โอเค แต่ก็เป็น ถือว่าเป็นตัวเองไหมคะ ถือว่าแบบยัง ยังคงคอนเซปต์เดิมก่อนที่จะมีค่าย
เป็นตัวเองครับ
อืม เขาปล่อยให้เราเป็นตัวเองเต็มที่เลยใช่ไหมคะโอเค
ใช่ครับ ใช่
แล้วนี่ก็คือเป็นซิงเกิลล่าสุดนะคะ
ครับผม
ชื่อเพลงว่า จางหายเนาะ เนื้อเพลงอะไรต่าง ๆ ก็เล่ากันไปแล้ว เห็นบอกว่าจะมีแบบเล่นให้ฟังด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ เป็นท่อน
โอเค
ท่อน Hook เล็ก ๆ ครับ ให้ชาวภูเก็ตฟัง
อา อา ซันอ่าพัทยาสิ
ครับ เหรอ
พัทยา
อ๋อ พัทยา
<chuckles> คุยมาตั้งนานนี่คือ
Jet lag ครับขอโทษ <chuckles>
<chuckles>
ไปมาหลายจังหวัดแล้ววันนี้
<chuckles> คุยมาตั้งนาน
Jet lag
อ๋อ แสดงว่าเพิ่งกลับมาจากภูเก็ตใช่ไหม อา แต่ก่อนที่จะเล่นให้ได้ฟังนะคะ ให้ชาวพัทยาด้วย จริง ๆ อะฟังทั่วประเทศเลยแหละ เพราะว่าหลายคนก็ฟังผ่านแอปพลิเคชันด้วยนะคะ อะ ก็คือช่องทางการติดตามของวงนะคะ
ครับ
มีที่ไหนบ้าง ยังไงบ้างคะ?
เอ่อ ช่องทางการติดตามของวงก็จะมี เอ่อ เพจ Facebook ครับ ten Feet Tall
ค่ะ
แล้วก็ Instagram กับ
อืม
YouTube Channel เป็น ten Feet Tall Official ครับ
อา
แล้วก็
ก็เซิร์ช ค่ะ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเราเพลงจางหายครับ สามารถดูได้ดูได้ที่
อืม
เอ่อ YouTube Channel Monsta Mixa ครับ แล้วก็ฝากเพจค่ายด้วยครับ Monsta Mixa ครับผม
โอเค ก่อนที่จะไปดูมิวสิกวิดีโอแบบเต็ม ๆ นะคะ แล้วก็ฟังเพลงแบบเต็ม ๆ เนี่ย ฟังเวอร์ชันอะคูสติกนะคะ ที่น้อง ๆ เตรียมมาฝากกันในวันนี้เนาะ
ครับ
โอเค วันนี้ขอบคุณที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยเพลงเวอร์ชันอะคูสติกนะคะ กับเพลงจางหายนะคะ จากวง Ten Feet Tall นั่นเองค่ะ พร้อมแล้วยังเอ่ย?
พร้อมครับ พร้อมครับ
<chuckles> โอเคค่ะ เริ่มได้เลยค่ะ
อยากจะลืมทุกสิ่งทิ้งทุกอย่างแม้ว่ามันเคยดีเท่าไร You walk away and I never really feel the same. Goodbye. เจ็บจากความรักสักวันจะจางหายไป บอกเลยรักครั้งเดียวไม่ถึงตาย จะไม่เสียใจ เมื่อเธอไม่มีความหมายอีกต่อไปรักที่มันเคยทำร้ายใจ Now there's no way.
ครับ จางหายจากพวกเรา
เย้
Ten Feet Tall ครับ ฝากชาวพัทยาทุกคนด้วยนะครับ
โอเค ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ เจอกันในซิงเกิลต่อไปเนาะ
ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ